สวัสดีครับเพื่อนหลายๆคนนะครับ คลิปนี้ผมจะพามาเบิ่งนาข้าวนะครับ ฤดูทำนา ช่วงนี้ก็ชาวนาก็ปักดำหรือว่าดำนาเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นาผมเองครับ พอใส่ปุ๋ยแล้วครับ นี่ ผมเห็นว่าทันมีเวลามาใส่นะครับ นี่ติดแล้วครับ เขียว เปลี่ยนจากสีเหลืองจะเป็นสีเขียวแล้วครับ พอใส่ปุ๋ยแล้วครับ คันใส่ไวก็แตกกอไวนะครับ อยู่ที่ปุ๋ยนะครับ สำคัญมากเลยนะครับ ปุ๋ยกับข้าว ช่วงนี้กำลังติดครับ ฟ้าวใส่เร่ง ให้มันแตกกอนะครับ แตกกอแตกใบนะครับ ให้มันมีใบออกหลายๆนะครับ มันมีใบหลายมันก็มีใบหล่อเลี้ยงลำต้นมันนะครับ ใส่ปุ๋ยเข้าไปนี่เปลี่ยนสีเลยแหละครับ จากสีเหลืองๆกลายเป็นสีเขียวเลยแหละครับ นี่ครับ นี่คือข้าวใหญ่ ข้าวเหนียว ข้าว กข นะครับ ผ่านมาได้ 2 อาทิตย์แล้วครับ เริ่มติดสีเขียวแล้ว นี่ครับ หญ้ากำลังขึ้นครับ หญ้านี่ครับ หลาย ส่วนนั้นติดกันกับที่นาผมครับ พามาเบิ่ง เพิ่นว่าใส่ปุ๋ยเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ปกติพอใส่ปุ๋ยแต่โดนเลยเด้พี่น้องเอ้ย เพราะกล้าเพิ่นเป็นกล้าแก่ กล้าข้าวกลางนะครับ นี่ครับ มันจะบ่แผ่เด้ครับ กล้าแก่ นี่ครับ ใหญ่ขึ้นมามีสามกอ สามต้น นี่ครับ รีบใส่เลยครับ ผู้ใดใส่ข้าวกลาง เพราะว่าข้าวกลางเป็นข้าวที่ถอกไวนะครับ แก่ไวนะครับ แตกกอเร็วนะครับ มีตามอายุของมันนะครับ ใส่ปุ๋ยทันมันก็จะแตกกอใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย ถ้าใส่บ่ทันมันก็ เฮาปักดำไว้เหลือสามต้นก็ยังสามต้นคือเก่าครับ เฮาอาจจะได้ผลผลิตหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่พอใส่ปุ๋ยแต่โดนล่ะครับ เพิ่นเฮ็ดนาหลาย บ่ได้มีเวลามาใส่นะครับ นี่ ช่วงนี้มันสีเขียวนะครับ มันต้องการปุ๋ย เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะครับ ต้องรีบใส่ปุ๋ยด่วนเลยนะครับ นี่ครับ ข้าวดอ ข้าวกลางครับ บ่คือข้าวใหญ่นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ข้าวใหญ่นี่ใส่ยามใดก็ได้นะครับ แต่ว่าข้าวกลางนี่ต้องรีบใส่ด่วนนะครับ จะบ่ได้ข้าวว่าคือเฮ็ดนามาปีนี้ก็ได้ข้าวน้อยแท้ ว่าซั่น มันก็ใส่ปุ๋ยบ่ทันมันก็บ่ได้เด้อครับ การเฮ็ดนาทำนานี่ต้องเอาใจใส่นะครับ เป็นพิเศษ คือถ้าบ่เอาใจใส่นี่จะบ่ได้ผลผลิตนะครับ เพราะว่าการทำนาลงทุนหลายนะครับ ใช้ต้นทุนสูงนะครับ โดยเฉพาะจะมาปักดำเอานะครับ จ้างแรงงานนะครับ คันหว่านเอาก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมใส่ปุ๋ยให้แล้ว ก็จะมาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ